สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งครับ วันนี้พามาดู เอ่อ สาวนะครับ สาวอีกคนนะครับ ในวงการ เอ่อ รถบรรทุกครับ นี่ก็อยู่กับน้องพลอยนะครับ วันนี้ก็คงจะอยู่นานไม่ได้ครับ ตัวผมเปียกหมดแล้วครับ อันเนี้ย โอ้เยียบ เอ่อ ดัมมันไม่ชันนะครับ นี่ เย็กเย็ก เหลือหลาย <laughs> มีคนคุ้มบ่ เหลือบักหลายเลย เหลือหลายอยู่ดิ เครื่องกระบะ ไปเขาไม่เห็นหรอก จะพากลับบ้านกับน้อง โอ้ยอะไรหาจน เบิ่ง จะได้กลับบ้านมาเนาะว่ากุญแจรถคือหายวะ
คนรักกุญแจรถ
ฮะ แต่ขี้ขานเนี่ยดินไหม
แม่สัวดับจนมือโผล่
ได้แซ่อยู่พุ่นบ่
แสะ ตอนแรกก็แสะอยู่แสะเกือบทุกหลอด ว่าเช้าอยู่สามเถื่อสัวดับ
กล้ามขึ้นนู่น นี่มันได้หนาคือเจ้าของที่
จะบอก
แม่หนานี่เสือนอนกินเลยเนาะ สบายมาสี่โมงลงแล้วก็แล้ว
แม่
เป็นได้หนาดีกว่าดิ
ไม่ได้เฮ็ดหยัง
อืม มาสี่แต่มองลงเงินก็ได้รับก่อนเท่าอีก เอาไปหมุนก่อน
ฝนเริ่มมา
โอ้ย มันจะพากเนี่ย จะซอกตายก่อนไปหอดบ้านเลย เฮ้ยพยากรณ์อากาศเป็นไง
พยากรณ์อากาศฝนตกที่บ้านไหน
หมอหมอเบิ่งมาแม่นเพราะหน่อยหมอหมอเลย ตกกระโดด เคยขับหกสูบไป แห้งกว่านี้เลย สะใจกว่านี้เลย อันนี้มันเก่งแต่หลังถนนเนี่ย ยินบ่อนี่ยังยากอยู่คือเนืดๆกันอยู่ ตัวนี้บ่หกสูบบน หาสูบบ่ ทีมงานเดียวกันเบิดบ่เมื่อมา
แม่ อันนี้เขาก็จะซื้อมาใหม่ ก็เลยว่าได้ติดป้าย
เอ้านี่นี่คือมีปลาอ่อยวะ มีโรงงานอยู่บ่ โอ้ยหนาว นี่ไปทางนี้เนาะอ้าวรถทางนี้มันเรียนทางนี้ ก็ว่ามันรถเลี้ยวเขาไปหนีอยู่ มาอย่างโควิดบ่เพราะอุบลถึงเหล็กหลายคนเหรอ มาอยู่แต่ป่าเนาะ ย่านหยังเบิ่ง
อยู่แต่ในป่า
นอนบ่บ่คือนอนบ้าน
นอนป่า
บ้านนี่ไสนี่
ท่านไป ป่านอยู่บ้านบ่อหวาย
แถวนี้บ่
ไกลอยู่ค่ะไว้ทางตะกลาง
อืม ไกลเว้ยจักกิโลนี่
น่าจะประมาณสามสิบเนี่ย
ไปกับกูมือ นี่ใครอยู่รถประหยัด
เป็นที่ ขายของ
โอ้ทางแคบแคบ มันม่วนอยู่บ่ครับรถดับ
กระมวลอยู่เลย
บ่ขี้คร้านบ่เจ็บเอ็นหลังเจ็บเอวบ่
เจ็บครับแถลงเจ็บ
อืม
เท้าจนแบบแดงเบิดขาดแข็ง รถกับว่ามีทางลมว่ามีคาดลม
สึก อืม
ให้ผู้ชายมานั่งเหยียบเขายังว่าอู้ทาเจ้ามันเขาว่า
เออ เกียร์มันยาวเนาะ มันเลยเบา แนวหกสูบเนาะมันเป็นเกียร์ล่มเบรกล่มเนาะคลัตช์ล่มหมดทุกอย่าง มันขับม่วนกว่านี้ ลองไปขับเบิ่ง
คัน คันนี้ดับเบรกบ่อยู่เลย
อ๋อ
แข็งกระเดเลย
แปลงเพียง ทิฟฟี่อู้ ของเลยของเลย มีรถเกียร์จะขั้น
มีคันหนึ่ง
ขับเป็นปะ
เป็นค่ะ
เบอร์นั่นละมองขายของอะนะ อิสระเอาบ่ อุ้ยเครื่องบินเรียนไกลเดี๋ยววะ นี่ครับอยู่กับรถผู้สาวที่หนึ่งครับ เอา นี่ครับบ่อดินบ้านเขาครับเด็ด เกือบกุญแจรถหายครับเกือบไม่ได้กลับบ้าน นี่อายุแค่ยี่สิบสองเองครับ เอ้าโคมัสุบ่ รถเยอะครับ เอ่อน้องคนหนึ่งบอกว่า ในหน้าเหลือเยอะกว่ารถดำครับวันหนึ่ง เพราะว่า อย่างในหน้าเขารู้ราคาแล้วครับว่าเท่านี้รถวิ่งได้วิ่งได้แบบเขารับมาแพงเขาก็ตัดให้ถูก ได้สบายครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวถ้าน้องเลิกอายก็น่าจะเลิกทำ <laughs> น่าจะทำ YouTube ได้นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ให้ติดตามน้องพลอยแล้วกันเนาะ สาวขับรถดั้มอีกคนในวงการรถบรรทุกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ